เจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเล่า
ดูก่อน
เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เจ้ามาเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามา
เก่าใคร
มนุษย์เอ๋ย อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
ตามถึงตน
เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2530 พ่อของข้าพเจ้านั้นอยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนนั้นพ่อของข้าพเจ้ายังเป็นวัยรุ่นอายุราวๆ 18 ปีเท่านั้น วัยรุ่นอย่างพ่อนั้นเป็นคนขยันตื่นแต่เช้ามาหาผักหาปลา ไม่ได้เอาเวลาไปเที่ยวเตร่สนุกสนานเหมือนวัยรุ่นสมัยนี้ ในตอนนั้นพืชผักปลาปูหากอยากได้อยากกินก็ขอเพียงขยันหากินเท่านั้น ก็จะได้กินได้ใช้อย่างพอเพียง เรียกได้ว่าเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำโดยแท้ เพียงแต่ตื่นเช้าขยันก็หาผักหาปูได้เต็มลำเรือ ไม่ต้องเสียสตางค์แม้แต่แดงเดียว ขอเพียงอย่างเดียวมีความขยันหมั่นเพียรก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสบายเลย คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าในยุคนั้น น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ในคลองแถวบ้านมีทั้งกุ้งหอยปูปลาตะภาพมีแม้แต่ ไอ้ม่านลาย หลายท่านอาจจะสงสัยว่าไอ้ม่านลายนั้นมีลักษณะเป็นยังไง ไอ้ม่านลายนั้นเป็นตะภาพที่มีอายุเป็นร้อยปี พ่อของข้าพเจ้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ม่านลายที่พ่อพบเห็นนั้น มีอายุสักเท่าไหร่กันแน่ บอกได้แต่เพียงว่าขนาดของไอ้ม่านลายนั้น ต่อให้คนเอามาหามถึง4 คนก็ยังหามไม่ไหว และด้วยความที่ไอ้ม่านลายอยู่ที่นั่นมาอย่างช้านาน ชาวบ้านทุกคนล้วนคุ้นเคยมันดี จึงไม่มีใครคิดจะทำร้ายไอ้ม่านลายเลย และไอ้ม่านลายก็คุ้นกับคนแถวนั้นเป็นอย่างดี ในวันที่ฝนตกหนักชาวบ้านก็เอาเรือออกหาปลา ไอ้เจ้าม่านลายก็จะชอบขึ้นมาเล่นน้ำฝน แล้วก็มาว่ายน้ำมาทักคนหาปลา ซึ่งพวกคนนั้นก็มักจะให้ผักบุ้งเจ้าม่านลายกิน และลูบหัวเจ้าม่านลายเล่นอยู่เสมอ พ่อผมเองก็มักจะปฏิบัติเช่นนี้กับเจ้าม่านลายอยู่บ่อยๆ จนเหมือนจะกลายเป็นเพื่อนกับมันไปเสียแล้ว จนกระทั่งพ่อถูกทหารเกณฑ์ต้องออกจากหมู่บ้านไปรับใช้ประเทศชาติ2 ปี โดยไอ้ม่านลายก็ยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิม ในท่ามกลางชาวบ้านที่รักมันไม่เคยคิดที่จะทำร้ายมันเลย แต่แล้ววันหนึ่ง เคราะห์กรรมของเจ้าม่านลายก็มาถึง เมื่อนางประทีปชาวบ้านในหมู่บ้านได้จัดงานแต่งงานให้กับลูกสาว โดยมีบ้านของนางประทีปเป็นบ้านงาน และฝ่ายเจ้าบ่าวก็ขนรถขบวนขันหมากมาจากกรุงเทพ ชาวบ้านรู้ข่าวต่างก็มีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยงานกันอย่างแข็งขัน พิธีการผ่านไปด้วยดีบ่าวสาวผ่านพิธีส่งตัวกันด้วยความชื่นมื่น แขกที่มาจากกรุงเทพต่างก็ทยอยกันกลับเหลือเพียงเพื่อนสนิทของเจ้าบ่าวอยู่ไม่กี่คน ที่ยังติดลมอยู่จนดึกดื่น และในที่สุดก็ต้องพักแรมอยู่ที่บ้านงานนั่นเอง นางประทีปก็คงจะคิดเรื่องการนี้อยู่ไม่น้อย จึงได้เตรียมที่นอนหมอนมุ้งเอาไว้ แต่มันไม่ได้ถูกใช้เลยสักนิดหนึ่งเพราะผู้ที่นั่งอยู่มัวแต่ร่ำสุรากันมิได้สนใจการหลับนอนเลย พอตกดึกลมฝนเริ่มมาพายุพัดกระหน่ำ เพื่อนของเจ้าบ่าวประกอบไปด้วยหวังใหญ่ เอกหมงและมาจึงได้ย้ายที่ดื่มกินกันจากใต้ถุนขึ้นมาบนเรือน ไอ้เซ็งมากเลยเว้ย จะตกกันทำไมว่าบรรยากาศกำลังดีๆเลย เฮ้ยนั่นสิวะ เราจะต้องย้ายที่กันอีกแล้วเนี่ยโอ้ยขาดตอนหมดเลยกำลังกินกันอยู่สนุกสนานเลยย้ายที่กินแล้ววะ เฮ้ยอย่าเพิ่งหงุดหงิดกันเลยเพื่อนที่นี่บ้านนอกนะเว้ยเวลาฝนตกมีอะไรให้ทำตั้งเยอะไม่เซ็งหรอก อะไรวะที่เอ็งบอกว่าไม่เซ็งเนี่ย เสียงฝีพายดังอย่างสม่ำเสมอพร้อมแสงไฟ สอดส่องไปตามผืนน้ำ นั่นไง เดี๋ยวข้าจะหาอะไรให้เอ็งทำสนุกสนานกัน เอาเลย จากนั้นทั้งหมดก็นั่งเรือพายไปกลางลำคลอง เฮ้ยหาดูดีนี่นะเวลาฝนตกอย่างเนี้ยมันขึ้นดีจริงๆเลยดูสิมาแป๊บเดียวเราได้ปลาตั้งเยอะนั่นเนี่ย เฮ้ยได้ปลาเยอะแล้วกลับไปทำกับแก้มดีกว่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนี้ยอีกหน่อยนะนานๆจะได้ออกมาทำอย่างนี้สักทีนึงพอกลับกรุงเทพไปแล้วคราวนี้อีกนานกว่าจะได้มาอีกนะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งขึ้นบ้านเลยไหนๆก็ขออีกสักแป๊บดีกว่าเพื่อจะได้อะไรไปอีก เจ้าเอกพูดพร้อมกับสอดสายสายตามองหาเหยื่อรายต่อไป กึกกึก เสียงดังกึกกึก เฮ้ยเสียงอะไรวะ มันดังกึกกึกเนี่ย เจ้าหวังถามอย่างตื่นตื่นทุกสายตาพยายามมองหาว่าเรือของพวกเขาชนกับอะไรกันแน่ และเมื่อได้พบกับต้นเหตุพวกเขาทั้งห้าคนถึงกับตะลึงตาค้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะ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  ไอ้อะไรวะตะอะไรวะ ตะภาพยักษ์เว้ยตะภาพยักษ์โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยเว้ยตะภาพยักษ์เว้ย แต่ละคนมองอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเองแต่ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นมันเป็นเรื่องจริงทั้งสิ้น ไอ้ตะภาพยักษ์มันเชื่องด้วยเนี่ยมันเห็นคนมันยังไม่หนีเลยมันทำไมมันเชื่องอย่างนี้วันเนี้ย ทั้งหมดพายเรือวนรอบๆจนเจอด้านหัวของเจ้าม่านลาย นายมายื่นมือไปลูบหัวของเจ้าม่านลาย ซึ่งม่านลายเองก็คุ้นเคยกับพฤติกรรมของชาวบ้านแถวนี้ ที่มาทักทาย เจ้าม่านลายอย่างนี้เหมือนกันจึงไม่ ได้คิดที่จะหนีแต่อย่างใด เอากินซะเนี่ยข้าเอาผักบุ้งมาให้เองกินแล้วเอ็งทำไมเชื่องจังวะตัวมันเริ่มเลยวะเนี่ย เขายื่นผักบุ้งให้ม่านลายกินซึ่งม่านลายก็กินแต่โดยดี เฮ้ยข้านึกอะไรออกแล้วเว้ย นายหวังพูดสายตาวาวาม ไอ้มา เอ็งล่อไอ้ตะภาพนี่ไปแถวแถวตลิ่งทีที่ข้านึกออกแล้วว่าจะต้องทำอะไรมัน นายหวังสั่งซึ่งนายมาก็ทำตามอย่างไม่เอะใจเขาเอาผักบุ้งไปล่อหน้าไอ้ม่านลายว่ายมากินซึ่งม่านลายก็ว่ายตามมาจนกระทั่งถึงริมตลิ่งที่น้ำตื้น เมื่อถึงตรงนั้นม่านลายก็ยังคงกินผักบุ้งอยู่ไม่ขาดปาก นายหวังกระโดดลงจากเรือพร้อมมีดดาบคมกริบวาววับ โอ้ยเนี่ยพี่จะทำอะไรมันเนี่ย นายมาถามยังตกใจแต่ช้าไปเสียแล้ว เมื่อคบดาบนั้นฟันฉับไปที่คอที่กำลังเคี้ยวผักบุ้งตุ้ยๆของเจ้าม่านลาย เลือดเจ้าม่านลายสาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณนั้นแดงฉานไปหมด วันรุ่งขึ้นนางประทีปตื่นขึ้นมาก็พบว่าเพื่อนของลูกเขยทั้งสี่คน กำลังต้มอะไรก็ไม่รู้กลิ่นหอมฉุยอยู่ในครัว แม่ตื่นเช้าเชียวนั่นเนี่ย
โอ้ยนี่ทำไมมันหอมจังเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยต้มอะไรน่ากินจังเลยอะ
อ๋อก็ต้มยำเนี่ยต้มตะภาพต้มยำตะภาพไง
โอ้โห จะต้องขอตัวละเนื้อเต่าเนื้อตะภาพเนี่ยฉันไม่กินหรอกนะมันบาปอะฉันไม่กินหรอก
แหม ทำไมเล่ามันจะบาปกว่าเนื้อปลาเนื้อวัวไปได้สักเท่าไหร่เชียว
บาปสิไอ้พวกเต่าตะภาพเนี่ยอายุเขายืนนะเป็นร้อยๆปีก็มี ถ้าเราไปฆ่าเขาเขาก็ต้องวนเวียนไปไหนไม่ได้ จนถึงอายุไขของเขานะ และเขาก็ไม่ให้อภัยพวกเราหรอกนะ ทำบุญเขาก็ไม่รับนะ
เฮ้ย ว่าไงวะ กูบอกพวกมึงแล้ว มึงไม่น่าทำเลยนะมึงเห็นไหมเห็นเขาพูดไหมนะ เฮ้ยหุบปากไปเลย ไม่กินก็เรื่องของมึงพวกกูจะกินของดีๆของดีกินแล้วจะได้อายุยืนเว้ยไปเลยมึงไม่กินไปไกลๆเลย นายใหญ่หันมาบอกแล้วตักเนื้อตะภาพใส่ปากทำท่าอร่อย โอ้โหอร่อยจังเลย นายมารีบมุดเข้าไปในโปงตามเดิมขณะที่นางประทีปส่ายหัวกับความดื้อดึง ของคนพวกนี้และแยกตัวออกไปอีกทางหนึ่งเพื่อทำงานบ้านตามปกติ แต่ก็ต้องมาสะดุดตาที่ท้ายรถปิกอัพที่เป็นพาหนะของคนทั้งสี่
อะไรนะ แหมมันเหมือนเลือดเลยอะอะไรนะ
นางประทีปพร้อมเขม่นตามองใกล้ๆจึงได้พบกับเนื้อบางอย่างที่ถูกแช่ไว้ในลังน้ำแข็งจนแน่นลัง
นี่มันเอาเนื้อมากมายมาจากที่ไหนกันเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
นางคิดในใจคอใจคอเริ่มไม่ดีแต่ยังไม่ทันที่จะจับต้นชนปลายได้ถูก เสียงร้องไห้ฮือๆของคนหลายคนผ่านมายังหน้าบ้านของนาง
นี่เป็นอะไรกันใครเป็นอะไรร้องไห้ทำไมล่ะ
นางประทีปถามด้วยความงวยงงไปยังชาวบ้านหลายคนที่คุ้นหน้าคุ้นตา
โอ้โอ้ไอ้ม่านลายตายแล้วครับ คุณนายไอ้ม่านลายมันตายแล้ว มีคนชั่วสับคอมันไปกินแล้วไอ้ม่านลายตายแล้วครับคุณนาย
เด็กคนนั้นน้ำตาหนองหน้านางประทีปได้ฟังถึงกับเข่าทรุดใจหาย อดที่จะน้ำตาไหลไม่ได้ เพราะตลอดอายุชีวิต60 ปีของนาง ตั้งแต่จำความได้ก็เห็นไอ้ม่านลายมาตลอด พ่อของผมก็ไม่ได้อยู่ในตอนที่ม่านลายตาย แต่เมื่อทราบข่าวพ่อผมน้ำตาซึม
เจ้าพระคุณ ขอให้ไอ้คนที่มันฆ่าม่านลายได้รับเวรกรรมทันตาด้วยเถิด
ใช่ขอให้เวรกรรมตามทันมันด้วยเถิด หนึ่งในเสียงแช่งดังตามมาด้วยหลายเสียงส่งสาปผู้ที่สังหารไอ้ม่านลายดังไปทั่วบริเวณนั้นแต่ทั้งสี่คนที่ทำกับเจ้าม่านลายก็ยังคงนั่งกินเนื้อไอ้ม่านลาย อยู่อย่างอร็ดอร่อย แล้วก็หัวเราะหึหึไม่มีอาการสะทกสะท้าน เฮ้ยอร่อยจังเลยเว้ยเฮ้ย รีบๆกินเขาเปล่าเว้ยอร่อยจังเลย ชาวบ้านจากไปแล้วนางประทีปยังคงอยู่ที่เดิมสมองของนางเริ่มประติดประต่อเรื่องราวต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ในที่สุดนางก็มือไม้สั่น ขึ้นไปปลุกสามี ก็คือนายชเวงสามีนางประทีป หยิบมิดดาบที่มีอยู่ปรีไปชี้หน้าพวกใจบาปทั้งหลาย พวกมึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยไอ้ชาติชั่ว เขาตะโกนพร้อมกับฟันฉับเข้าไปที่กลางวง จนทั้งสี่ที่ล้อมวงอยู่กระเจิง เฮ้ยอะไรวะลุง พวกมึงฆ่าไอ้ม่านลายถ้าไม่อยากตายมึงรีบออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยออกไปเดี๋ยวนี้เลย นายชเวงพูดตัวสั่นด้วยความโกรธ ไอ้ข้าไปก็ได้วะ ข้าเป็นคนสุพรรณเสียงเนอนะเว้ย ไม่รู้อะไรกันนักหน้าก็อีแค่ตะภาพตัวเดียวเฮ้ยไปเว้ย กลับกรุงเทพดีกว่าเว้ย ส่วนเจ้ามานอนคุมโปงอยู่ในมุ้ง ผมไม่ไปหรอกพี่เดี๋ยวผมจะกลับเอง กลัวกลัว นายมาตอบเบาๆก็เขายังรับไม่ได้ที่นายหวังหลอกให้เขาล่อไอ้ม่านลายไปฆ่า เรื่องของเองกลับกันเว้ยเฮ้ยกลับ ทั้งสี่คนขึ้นรถปิกอัพขับออกไปด้วยความเร็วสูง โดยไม่มีแม้แต่จะมีความสำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่ในใจ ส่วนลูกเขยของนางประทีปเองก็เสียใจที่เพื่อนของเขามาทำเรื่องที่เลวร้ายเอาไว้ที่นี่ แต่แล้วที่สุด เพียง3 เดือนหลังจากนั้น ลูกเขยของนางประทีปได้กลับมาเล่าให้ฟังว่า ทั้งนายใหญ่และนายหวังนั้นอยู่ๆก็เกิดฝันเห็นไอ้ม่านลาย ฝันเห็นไอ้ม่านลายพร้อมๆกัน และในความฝันนั้น คล้ายคลึงกัน คือไอ้ม่านลายมาทวงชีวิต เอ็งฆ่าข้าทำไม ข้าไปทำอะไรให้กับพวกเอ็ง เอ็งถึงได้มาสับคอข้า เอ็งถึงได้มาทำร้ายข้าขนาดนี้ เอาชีวิตของข้าคืนมาไอ้มนุษย์ใจชั่ว ในตอนแรกต่างไม่มีใครสนใจ แต่แล้วเมื่อเกิดขึ้นบ่อยๆคราวนี้ก็ต้องวิ่งโร่ไปทำบุญกันยกใหญ่ แต่ถึงจะทำบุญอย่างไรก็ไม่มีผล กลับมาบ้านทั้งหมดก็ฝันเห็นไอ้ม่านลายอย่างต่อเนื่อง ข้าทำไม ข้าทำไม โถ่เอ้ยไอ้ตาภาพจะมาเข้าฝันอยู่ได้เนี่ย ตอนอยู่ยังเองยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พอตายจะมาทำอะไรได้วะ มาทวงชีวิตเหรอ เองจะทำอะไรข้าได้วะ แน่จริงอ่ะ ออกมาจากความฝันที่ว่ามาทำอะไรได้ก็ทำไว้ถ้าเองมีปัญญาแล้วก็ <laughs> หวังซึ่งเป็นคนขับรถได้ท้าทายออกไป และอย่างไม่มีใครคาดคิด ในวันหนึ่งรถบรรทุกเหล็กเส้นที่อยู่ด้านหน้าเกิดเบรกกระทันหัน เป็นผลให้รถปิกอัพที่ทั้งสี่นั่งมาเสยท้ายอย่างแรง อุบัติเหตุในครั้งนั้นเป็นผลให้หวังคอขาดเสียชีวิตคาที่ ส่วนเจ้าใหญ่นั้นขาขาดแหลกทั้งสองข้าง และแขนขวากระดูกแหลกละเอียดใช้การไม่ได้ เขาต้องพิการไปตลอดชีวิต เวลาจะไปไหนมาไหนก็ต้องใช้คลานเอา มองแล้วเหมือนเต่าไม่มีผิด ส่วนเจ้าหมงและเจ้าเอกนั้นกลายเป็นคนพิการเช่นเดียวกัน ต่างเสียแขนและขาไปอย่างละข้าง ถึงแม้จะไม่ตายแต่ชีวิตที่เหลือของพวกเขาก็ต้องอยู่แบบชดใช้กรรมไปตลอดชีวิต และที่สำคัญ ในแต่ละคืนของพวกเขาในยามที่เขาหลับตา เขาก็ยังเห็นเวรกรรมที่เขาทำไว้กับเจ้าม่านลายอยู่ทุกคืนทุกคืน เขาเห็นได้ชัดว่าเจ้าม่านลายยังไม่ให้อภัยพวกเขาเลยแม้แต่คนเดียว ชาวบ้านที่บางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราทุกคน รับฟังเรื่องที่ลูกเขยของนางประทีปเล่าอย่างตั้งใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับรวมถึงพ่อของข้าพเจ้าที่ร่วมเป็นผู้ฟังอยู่ด้วย และก็ได้นำเรื่องนี้มาเล่าถ่ายทอด ในรายการนี้อีกครั้งหนึ่ง ชีวิตก็คือชีวิต ไม่ว่าจะของคนหรือสัตว์ต่างก็รักชีวิตของมันทั้งนั้น อย่าได้ไปเบียดเบียนชีวิตของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เพราะผลจากกรรมหรือการกระทำของเรานั้น มันจะติดตามเราไปเสมอ บางครั้งก็จะสนองคืนเราอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวเลยสักนิดเดียว และมันจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำกับผู้อื่นไปนั้น มันร้ายแรงเพียงใด เพราะฉะนั้นชีวิตจึงควรตั้งมั่นไม่ประมาท ไม่ทำร้ายใคร เท่านี้เราก็พอจะอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขแล้ว